ภารกิจนี้ของแกก็คือจะต้องไปกำจัด Skibidi Toilet ตัวหนึ่งให้กับฉัน
ได้เลยครับ
ถ้าแกทำผิดพลาดแกตายแน่มันเป็น Skibidi ตัวเดียวที่มีในโลก
ได้เลยครับผม
เข้าใจใช่ไหม
ผมจะภายในกี่วันนะครับ
ภายใน3 วันถ้าแกทำไม่ได้แกตายแน่
ภายใน 3 วัน แน่นอนครับนายน้อยผมจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับนายท่านไม่ใช่นายน้อยนายน้อยไม่สำหรับเด็กต้องแบบนายท่านครับผมนายท่านอุ้ยนี่คือเงินค่าจ้างใช่ไหมครับ
เอาไป นี่ค่าจ้างและนี่อุปกรณ์
โอ้ยมีเวลา3วันงั้น2วันแรกเราไปเที่ยวกันดีกว่าแล้ววันสุดท้ายเราค่อยทำเนาะอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ฮะ
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วนะครับนายท่าน
ขอให้โชคดีรหัสกล่องคือ1
งั้น
2 3 4
โอเค1 2 3 4โอ้โหชุดเต็มขนาดนี้ผมบอกเลยว่าไม่จะเป็น Skibidi Toilet หรือว่าจะเป็น Skibidi อย่างอื่นหรือว่าจะเป็นตัวอะไรผมก็สามารถจัดการได้ทุกอย่างเลยครับนายท่าน
แน่ใจนะ
ไปแล้วเจอกันเด้อ โอ้มีเวลาต้อง3วันงั้น2วันแรกเราไปเที่ยวห้างไอ้วันแรกเราไปเที่ยวห้างวันที่2เราไปเที่ยววันเดอร์แลนด์ดิสนีย์อะไรอย่างงี้ก่อนแล้วก็กลับมาแล้วก็ค่อยล่าก็ได้ว่าว่ะไปไปเงินตั้งเยอะ
We have Official.
แย่แล้ววันนี้วันที่3แล้วด้วยแล้วเราไม่เจอ Skibidi Toilet เลยวันนี้หาทั้งวันเลยเนี่ยตอนนี้มันเย็นแล้วด้วยแล้วเงินก็ใช้หมดด้วยไม่มีเงินมาคืนเขาด้วยไงดีวะถ้าเขาถามเรื่องเงินเราไม่มีคืนเขาเขาจะทำอะไรเราเปล่าวะแต่เหมือนวันนั้นเขาบอกว่าถ้าเราหาไม่เจอเราโดนแน่เลย <coughs> นายท่านครับผมกลับมาแล้วครับ
โอ้ยกลับมาแล้ว
อ๋อพอดีผมไม่เจอ Skibidi Toilet เลยอะผมคิดว่ามันน่าจะมุดหัวไม่ก็ตายไปแล้วครับแต่น้องท่านนายท่าน
ฮะมันเป็น Skibidi ที่มีตัวเดียวมันไม่มีทางตายหรือว่าแกไม่เจอมัน
เจอครับผมไม่เจอมาเลยครับนายท่านผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้วผมจะไปหามันให้เจอภายในวันนี้
ไม่ต้องแล้วขึ้นไปรอบนห้องไปพักซะ
อุ้ย จริงเหรอครับ
ใช่
อันนี้ครับนายท่านอันนี้คือเงินทอนนะที่ผมเหลือมาโอเคงั้นผมไปรอบนห้องนะทำไมนายท่านใจดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ให้เรารอบนห้องอ่ะนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้แล้วกันนะอุ้ยโซฟาระดับหรูรู้สึกว่าตัวละ500,000เลยมั้ง
เอาละเจ้าหุ่น นายเห็นคนข้างบนใช่ไหมเก็บมันให้เรียบพอดีมันไม่ถูกใจทำไม่ถูกใจฉันน่ะ ฝากด้วยล่ะ
แต่พูดถึงแล้วนายท่านเขาจะทำอะไรวะเนี่ยหรือว่าเขาจะเสิร์ฟแบบเดี๋ยวเขาจะมาหาใช่ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะได้เสิร์ฟอาหารอะไรอย่างนี้แน่เลยเดี๋ยวไปตามดีกว่าสักหน่อยอะไรเงี้ยเสียงอะไรอ่ะ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยแกเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกเป็นตัวบ้าเลยวะเนี่ยเอ้ยแต่ท่านครับมีเอเลี่ยนบุกแต่ว่าหน้ามันคุ้นๆหรือว่ามันจะเป็นของนายท่านเฮ้ยแย่แล้วแกเป็นตัวบ้าแล้ววะเนี่ยหนีแล้วเว้ยอย่ายิงนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ยอย่า หลบต้องหลบใต้ต้นไม้เดี๋ยวมันยิงไม่โดนโอเค ข้างหน้ามีอะไรด้วยหลุมฉันลงไปแอบก่อนขอเป็นน้ำอะไรอย่างนี้ได้ไหมลงไปก็น่าจะเนียนอยู่ อย่าอุ้ยหลบโอเคอุ้ยหลบไปแล้วโว้ย อะไรวะเนี่ยอุโมงค์เหรอลงไปดูก่อนทำไมมันลึกขึ้นเรื่อยๆเลยวะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าที่นี่มันรู้สึกน้ำมันเหมือนยังไงก็ไม่รู้อะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยพวกนี้มัน Skibidi Toilet นี่ อุ้ยเนี่ยจะเป็นลูกน้องมันแน่เลยขอญาตเต็มก่อนโหไอตัวหุ่นยนต์เมื่อกี้ของนายท่านก็ต้องหนีและไอตัวพวกนี้เราก็ต้องฆ่ามันอีกเหรอได้เลยใส่ชุดนักบินอวกาศไม่ใช่ชุดไล่ล่า Skibidi Toilet เจอกันหน่อยนมแต่มันมีปืนเลเซอร์เลยด้วยอะมา โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนไปใกล้หน่อยมานี่ดิเอ๊ะเลือกมาดิมาดิโอ้ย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 มันเอาหันตูดยิงฉันอ่ะนะเออกระสุนหมดอันนึงไม่นึงไม่นึงไม่นึงเขารีกระสุนก่อนเดี๋ยวเจอกันแน่ไอ้น้องเอ้ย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  โอเคได้แล้วหนึ่ง ในท่านบอกว่ามีแค่ตัวเดียววะมีกี่ตัวไม่ใช่ตัวเดียวเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนปืน เจอกันหน่อย โหมันถึงมากเลยโอเคโหก็ต้องใช้กระสุนประมาณแม็กหนึ่งถึงจะฆ่ามันได้เนี่ยกับปืนอีกโหใช้ปืนสองบอกประมาณแม็กหนึ่งถึงจะฆ่ามันได้ตัวหนึ่งแต่ว่าพวกนี้มันไม่ธรรมดาเนี่ยมันเก่งอยู่ เฮ้ย โดนตบยี่เดี๋ยวเหมือนนายท่านบอกเลยว่ามันเคยร้องเพลงด้วยนี่ไงนี่ไง ชอบร้องอ๋อชอบร้องอ๋อผมเสียดายนะท่านน่าจะให้อาวุธอันนี้มาเนี่ยอาวุธแบบพวกระยะใกล้หน่อย มองทำไมมองทำไมมองทำไม คิดว่าเท่มากมั้งโอ้แม็กหนึ่งเอาไม่ลงจริงๆด้วยแสดงว่าต้องประมาณแม็กอีกกับ อีกนิดนึง โอ้2แม็กประมาณ2แม็กเลยนะเนี่ยโอ้โหว่าจะฆ่ามันตายแล้วตัวเฮ้ยเหลือตัวนึงอุ้ยแล้วตัวนั้นมันจะตามเรามาปะเนี่ยหุ่นยนต์บ้านนั่นน่ะถ้ามันจับได้ว่าแถวนี้มี Skibidi Toilet มันน่าเดินตามมาเร็วๆนี้แน่เลย มาดิมาดิ แล้วก็กระสุนแม็กนึง เรียบร้อยโอเคแสดงว่าไอ้ปืนม่วงนี่มันแรงอยู่เนี่ยอุ้ยขอให้ตามไม่มาตามเร็วๆนะงั้นเราจะล่าพวก Skibidi Toilet ทั้งหมดก่อนดีกว่าเพื่อที่จะได้บอกนายท่านนายท่านอาจจะให้โอกาสอะไรอย่างงี้ดูแต่ท่าทางแล้วการที่มีกระโดดแบบนี้ไอ้น้ำพวกนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดาแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปโดนมันเลยอาจจะเป็นน้ำพิษของพวก Skibidi ก็ได้ โดนแล้วอาจจะเป็น Skibidi อะไรเงี้ยโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง โดนแบบเซนเซียแบบช่ำชองเฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอเค ข้างหน้ามันจะมีทางไปต่อแฮะเฮ้ยเสียง missile มันตามมาดิหายแล้วมันตามมาแน่เลยไอ้บ้านนั่นน่ะหุ่นยนต์น่ะอุ้ยเสียงมันนี่โอเคที่โดดไปก่อนชึบโอเคโดด โดดห้ามล่วงเลยขาดล่วงทีจบเหตุแน่นอนโอเคอ๋อที่นี่ขาวๆเต็มหมดเลยแล้วไปไงต่อเนี่ยทำไมมันตันนะงั้นแสดงว่าฉันต้องคง สิ่งอะไรอะ สิ่งอะไรอะโอ้โหมันมาแล้วด้วยกลับก็ไม่ได้ โอ้โหกูยิงไม่เข้าเลยมันมาแล้วระเบิดมาแน่เลยเราจะหนียังไงเนี่ยหรือว่าขบวนเฮ้ย มันเจอแล้วสวยแสดงว่ามันต้องมีทางลับอยู่ทุกที่แน่เลยโอเคงั้นเราต้องค่อยๆรอแพงไป โอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยมันมาแล้วมันต้องมีทางที่นึงดิสามารถทะลุไปได้ หาก่อนทางไหนเฮ้ยเจอแล้วสวยอุ้ยมันตามมาติดๆเลยโอเคเพราะเราต้องกระโดดไปด้วยกระโดดเอาหน้าถูเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงสวย กระโดดเอาหน้าถูเอาหน้าถูกระโดดหน้าถูกระโดดหน้าถูที่ทางกลับไม่ใช่ต้องฝั่งนี้แน่เลยกระโดดหน้าถูกระโดดหน้าถูหน้าถูเฮ้ยเจอแล้วสวยโอ้ยอย่านะอุ้ยตรงนี้เป็นเขาวงกตเหรอถ้าเราสู้มันสักตั้งได้ป่าวะอาจจะไหวก็ได้เข้ามาเข้าไปดิ ไหนกระสุนพร้อมทุกอย่าง อุ้ยเสียงไอพ่นไม่เอาดีกว่ากลัวไปดีกว่ามีเจ็ตไอพ่นด้วยโอ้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 ยใจเย็นใจเย็นฉันหนีอยู่เขาวงกตทางซ้ายลงไปทางนี้ป่าวะนี่น่าจะเป็นทางจริงขวานี่ตันแน่นอนเพราะว่าเราเพิ่งมา อันนี้ก็ตันโอเคผมว่าน่าเป็นตรงกลาง ตรงซ้ายมันขวามือมันตันซ้ายซ้ายตรงรัวซ้ายรัวอันนี้เราไปทางที่ไกลสุดก่อนตันโอเคไปกลางก่อน ถูกต้องไหมขวาก็มีซ้ายก็มีขวาซ้ายซ้ายดีเฮ้ยเหมือนจะถูกนะเนี่ยเอาดีแต่ว่าเหมือนหลงอยู่อะถูกไหมซ้ายก่อนโอ้ยตันอุ้ยตรงนี้ตันว่าแย่แล้วเป็นเขาวงกตที่ไม่สามารถมองจากข้างบนได้ด้วยหรือว่าจะเป็นทางนี้อันนี้ก็ตันหรือว่าทางเก่าเหรอทางกลับแน่เลยเราก็ต้องไปเลี้ยวขวาหลงซ้ายขวาฮึบโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงนี้ถูกต้องไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ยเอ้ยแย่ แล้วนี่มันห้องอะไรอะทำไมกลายเป็นเงี้ยแย่แล้ว แม่ฮะในท่านครับผมขอในท่านไม่น่าได้ยินแน่เลยเอาไงดีวะเฮ้ยหลังกระเป๋ามันมีอะไรอะ3 4มาพลิกกระเป๋าอีกด้านหนึ่งเฮ้ย มี jetpack เหรอ เฮ้ยแย่แล้ว ใช้ไงอะโอเคใช้งี้เหรอไงต่อ โอ้ยบินได้ด้วยโอเคมาเลยไอ้ปีศาจร้ายบนหัวเว้ยมาดิเจอกันหน่อย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย คุณมาจูหลบมาจูหลบโอเคใช้ได้ฉันหลบบ้างอย่าลืมว่าฉันเป็นทหารธรรมดาด้วย โอเคกระสุนหมดแล้วไปลืมใส่กระสุนก่อนเดี๋ยวกันหน่อยมา โดนไปไหมเนี่ยไม่โดนอยู่โดนอยู่ โอเคเราต้องเล็งที่เจ็ตไอพ่นของมันถ้าเล็งเจ็ตมันได้มันจะขึ้นตามเรามาไม่ได้แน่นอนพยายามเล็งเจ็ตไว้ มาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้ ไอ้น้องไอ้น้องโอเคพยายามยิงเจ็ตไอพ่นของมันมันน่าจะขึ้นมาตามเราไม่ได้จริงๆด้วย โอ้แต่มันยิงโดนยากว่ะเฮ้ย โดนไปแล้วพังแล้วข้างนึงเหลือข้างนึง โอเคโอเคงั้นเราล่อมาข้างบนใช่ป่าวะถ้าเราล่อมาข้างบนสุดๆเลยแล้วก็ถ้าเราทำให้มันตกร่วงไปได้ก็น่าจะมันน่าตามเราไม่ได้แบบยาวๆเลยขึ้นมาเว้ย เก็บมือบ้าง โอเคอ้อมมาข้างหลังมันยิงเจ็ตไอพ่นอ้อมมาข้างหลังมันยิงเจ็ต เรียบร้อย สวยโอเค โอ้ยดูทรงแล้วฉันน่าจะฆ่ามันไม่ได้จริงๆด้วยไอตัวเนี้ยไม่น่าตามเรามาไม่ได้อีกสักพักเลยอะโอเคหาทางออกจากที่นี่ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหข้างล่างก็ไอตัวหุ่นยนต์ไล่ล่าเราข้างหน้าก็ Skibidi boss map ได้เลยเอาวะเป็นไงเป็นกันเจอกันหน่อย นี่แกไอ้อ้วนเจอกันหน่อย โอ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยตอนเนี้ยฉันสามารถบินได้ด้วยละ มาดิไอ้โรนตบไปหัวเบ่งเลยมันก็บินได้เหมือนกัน มาดิมาดิไม่แปลกหรอกมันก็บินได้ตัวมันอย่างใหญ่เลยโอ้บินใหญ่เลยบินใหญ่เลยมาดิเดี๋ยวหน่อย น้ำพิศาจหัวเป้งเฮ้ย แย่แล้วเราคงไม่ไหวแน่เลยว่ะตัวมันใหญ่เกินขนาดลูกมันกระจอกเรายังใช้เยอะเลยตรงนี้เราจะเอาไปชนะมันวะเนี่ยไอ้โรน เฮ้ยแย่แล้ว 2-1 เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย นี่นายช่วยฉันยิงเหรอสวยเพื่อน เอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย เอาเลยช่วยยิงช่วยยิง ช่วยช่วยช่วย ฉันเชื่อว่านายยิงได้สวยข้ามไปเลยเพื่อนข้ามไปเลย ยิงมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีกำแพงไปตีกำแพงไปตีกำแพงอยู่ นายมีระเบิดไปก่อนระเบิดยัดหัวมันไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดไป โอ้สวยสวยตายแล้วตายแล้วแค่เป็นควันไปแล้ว โอเคนี่ดูเพื่อความเป็นมิตรฉันจะถอดเสื้อทุกอย่างแล้วก็นายช่วยไปบอกหัวหน้านายได้ไหมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนจัดการ Skibidi Toilet เรียบร้อยแล้วหนานะช่วยหน่อยเราก็สู้กันมาตั้งนานอะเอางี้ถ้าเข้าใจแล้วหมุนตัว นั่นแหละนั่นดีมากงั้น ยื่นมือไปจับกัน หลอกไปเลยเว้ยอย่านะอย่านะอย่านะโอ้ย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 กระสุนเต็มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นฮ่าฮ่าฮ่ามาซ่อมขึ้นจิตนึงไงวะแม่งไปแล้วเว้ย กลับดีกว่ากลับทางเดิมมาทางไหนออกทางนั้นเลย